มาทานพาสต้ากันนะครับ และนี่คือพาสต้าที่ผมเชื่อว่าได้ลองแล้วติดใจอย่างแน่นอนครับ เราใช้เส้นเอลิเก้นะครับมาคลุกเคล้ากับเพสโต้ homemade ที่ทำจากผักเคลนะครับ ไม่ใส่เนื้อสัตว์ครับ แต่เราใช้ฟักทองบัตเตอร์นัทไปย่างอย่างง่ายๆในเตาอบ มันน่ากินมาก สูตรนี้นะครับเราใช้ฟักทองบัตเตอร์นัทนะครับ สีของเขาจะออกส้มเหลือง ถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้นะครับ ฟักทองญี่ปุ่นใช้ได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราเอามาอบนะฮะ เราจะหั่นเป็นเต๋าๆนะครับ น้ำมันมะกอกนะครับ เกลือพริกไทย เราตั้งเตาอบอยู่ที่ 200 องศานะครับ เรานำเข้าย่างนะครับ เข้าอบในเตาอบเนี่ยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีสำหรับคนที่อยากจะลดการบริโภคเนื้อสัตว์นะครับ อยากให้ลองเมนูนี้ครับ คือมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพเท่านั้น แต่มันอร่อยด้วยครับนำเข้าอบเลยครับ เคลนะครับเขาจะมีลักษณะเป็นใบหยิกๆแบบนี้นะครับ ค่อนข้างแข็งนิดหนึ่งตรงกลางจะมีก้านนะครับ ให้เราเด็ดแต่ใบด้านนอกแบบนี้นะครับ และเพื่อทำให้เพสโต้ของเรานะครับ สีไม่คล้ำเวลาที่เราเก็บนานๆ เราจะนำไปสะดุ้งในน้ำร้อนประมาณสักครึ่งนาทีนะครับ แล้วนำมันน็อกในน้ำเย็นครับ บีบน้ำออกนะครับ ใส่ลงในเครื่องปั่น เพื่อนๆสามารถใช้ถั่วไพนัทวอลนัทได้หมดเลย วันนี้พลใช้เป็นอัลมอนด์กระเทียมครึ่งกลีบนะครับ หรือใช้กลีบเล็กๆ ที่เหลือนะครับ เราก็จะมีพาร์เมซานครับ เกลือเล็กน้อยครับ น้ำมันมะกอกครับ อย่างอื่นที่เราสามารถใส่ได้นะครับ บางคนจะชอบใส่แอนโชวีบางคนปรุงรสด้วยเลมอนนะครับ ผิวเลมอนได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับสัดส่วนของเพสโต้สูตรที่พลทำวันนี้นะครับ พลจะทำสำหรับประมาณ 3 ที่ด้วยกัน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานเพสโต้พลแนะนำครับเวลาที่เราเบิ้ลสูตรขึ้นอีก 1 เท่าหรือ 2 เท่าเนี่ยมันจะปั่นได้ง่ายกว่านะครับ และที่สำคัญเพสโต้สามารถเก็บนะครับ เราใส่ในขวดโหลแบบนี้ครับ เก็บในตู้เย็น 2-3 สัปดาห์ได้สบายๆเลยครับ พาสต้าหนึ่งเดียวในใจพลนะครับ ก็คือ Agnesi ครับ เส้นเขามีให้เลือกหลากหลายตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่พลชอบมากเอลิเก้นะครับเขามีรุ่นนี้แล้วก็ยังมีรุ่นที่เป็น tricolor 3 สีนะครับ เส้นของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเกลียวดังนั้น นอกจากสวยแล้วจับตัวซอสได้อย่างดีนะครับ เข้ากับเพสโต้ได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวครับ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มให้ได้ระดับ al dente อย่าลืมใส่เกลือในน้ำต้มเส้นนะครับ เส้นร้อนๆนะครับ เรา drain น้ำใส่กลับลงในหม้อเพสโต้ที่เราเตรียมไว้นะครับ ถ้าเผื่อเขาแห้งเกินไป เราใส่น้ำต้มเส้นลงไปเล็กน้อยครับ เพสโต้จะกระจายตัวได้ดีขึ้น พอเส้นเป็นเกลียวๆนะครับ เวลาที่เพสโต้ติดเส้นเนี่ยครับ มันน่ารับประทานมากทีเดียวครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำตามนะครับ รับรองว่าหลงรักทำซ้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 ำแน่นอนครับ